เรื่องเล่าจากนครวัด เมื่อความเป็นเมืองมรดกโลกปะทะกับสิทธิมนุษยชน เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสื่อต่างประเทศหลายสำนักได้รายงานข่าวสำคัญอันหนึ่งเกี่ยวกับความเป็นเมืองมรดกโลกของนครวัด สถานภาพกำลังสั่นคลอน เพราะว่ามีคำแนะนำจากผลการประชุมคณะกรรมการมรดกโลก หรือว่า World Heritage Committee ที่จัดการประชุมครั้งที่ สี่สิบหก ที่เมืองนิวเดลี ประเทศอินเดียครับ คณะกรรมการเนี่ยได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับสถานภาพของความเป็นมรดกโลกของนครวัด อันเนื่องมาจากการมีคนอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในพื้นที่มรดกโลกขนาด สี่ร้อยหนึ่ง ตารางกิโลเมตรของนครวัดเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก แล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ ก็ได้รับคำเตือนมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็รัฐบาลของประเทศกัมพูชา โดยกระทรวงวัฒนธรรมและศิลปะของเขาร่วมกับ อัปสรา National Authority ซึ่งเป็นองค์กรที่มีหน้าที่ในการดูแลความเป็นมรดกโลกของนครวัดนะครับ ก็ได้พยายามที่จะแก้ปัญหานี้มาโดยตลอด โดยการที่มีแนวทางจะย้ายประชาชนและก็ชุมชนที่เข้ามาอยู่ในบริเวณเมืองมรดกโลก angkor wat เนี่ยนะครับ ไปอยู่ที่เมืองรุนตาเอก ซึ่งอยู่ห่างจากพื้นที่ angkor wat เนี่ยนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ซึ่งเป็นเมืองใหม่ที่สร้างขึ้นเพื่อการนี้โดยเฉพาะ แล้วก็มีพื้นที่ดินนะครับ ที่ให้ขนาด ยี่สิบ คูณ สามสิบ เมตร แล้วก็ให้เป็นพื้นที่สำหรับประชาชนไปตั้งบ้านเรือนอยู่ในบริเวณนั้นได้นะครับประเด็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างมาตรฐานของความเป็นเมืองมรดกโลกที่มีเกณฑ์ต่างๆเข้มงวดมากมายเพื่อรักษาสถานภาพภาพลักษณ์เอกลักษณ์อัตลักษณ์รวมถึงโบราณสถานต่างๆที่ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกมักจะขัดแย้งกับการตั้งถิ่นฐานของชุมชนการค้าการบริการครับหลักๆเพราะว่าตัวตนของการเป็นพื้นที่มรดกโลกก็นำมาซึ่งการท่องเที่ยวและนักท่องเที่ยวรวมถึงกิจกรรมเกี่ยวเนื่องที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงเป็นอย่างมากนะครับ ประเทศไทยก็เคยเจอปัญหานี้ครับเมืองประวัติศาสตร์อยุธยาของเราก็เคยถูกเตือนว่าอาจจะต้องถูกขึ้นบัญชีที่มีความเสี่ยงต่อการถูกถอดออกจากสถานภาพเมืองมรดกโลกมาแล้ว เนื่องจากการตั้งถิ่นฐานอันไม่เป็นระเบียบและไม่สอดคล้องกับเกณฑ์มาตรฐานของความเป็นมรดกโลกนะครับ ประเด็นนี้เป็นเรื่องปกติเลยครับที่เมืองมรดกโลกทั้งหลายก็เจอกันมาหมดนะครับเพราะว่าด้วยความเป็นเมืองมรดกโลกก็เป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งจากในประเทศและต่างประเทศเป็นอย่างมากโดยเฉพาะยิ่ง angkor wat เนี่ยนะครับขนาดพื้นที่ถึง สี่ร้อยหนึ่ง ตารางกิโลเมตรซึ่งได้รับการขึ้นบัญชีเป็นพื้นที่มรดกโลกมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีชื่อเสียงอยู่ในระดับโลกครับนักท่องเที่ยวทั้งหลายที่มาเที่ยวประเทศกัมพูชาเนี่ยยังไงก็ต้องมาครับเหมือนกับประเทศไทยมาแล้วก็ต้องมาวัดพระแก้วยังไงอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือความต้องการแรงงานเพื่อตอบสนองกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวทั้งหมดและนึกถึงกิจกรรมการท่องเที่ยวประเภทอนุรักษ์ประวัติศาสตร์นะครับ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์นี้เรื่องปกติครับมีตั้งแต่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นไปจนถึงหลังพระอาทิตย์ตกถึงดึกดึกดื่นดื่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการมาตักบาตรตั้งแต่เช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ตัวของนครวัดไปจนถึงการดูพระจันทร์เต็มดวง ฉายแสงมาที่นครวัดในช่วงของกลางคืน ลองคิดดูว่ากิจกรรมเหล่านี้ต้องการแรงงานและก็ต้องการคนมาสนับสนุนการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางร้านค้าร้านอาหารไกด์ทัวร์และอื่นๆและพื้นที่ใหญ่ขนาด สี่ร้อยหนึ่ง ตารางกิโลเมตรของนครวัดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีแรงงานเหล่านี้ที่สามารถเดินทางได้ใกล้ครับเพราะเขาต้องตื่นก่อนนักท่องเที่ยวแน่นอนผ่านนักท่องเที่ยวมาและเมื่อนักท่องเที่ยวถูกส่งกลับไปที่พักหลังจากดูพระอาทิตย์เที่ยงคืนแล้วพวกเขาก็ต้องกลับบ้านไปนอนพักเหมือนกันนะครับ ดังนั้นแรงงานเหล่านี้ครับไม่สามารถที่จะเดินทางไกลทั้งช่วงก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ดึกดึกดื่นดื่นได้หรอกครับเขาต้องมาอยู่ใกล้แหล่งที่จะรองรับนักท่องเที่ยวแล้วแน่นอนว่าเขาก็ต้องทำการบุกรุกหรือตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ที่ขัดแย้งกับเกณฑ์ของความเป็นพื้นที่มรดกโลก แล้วตัวนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ๆครับเพราะว่ารัฐบาลของประเทศกัมพูชาก็ต้องย้ายคนเหล่านี้ออกไปเพื่อให้สอดคล้องกับเกณฑ์มาตรฐานของความเป็นเมืองมรดกโลกแต่ในอีกข้างหนึ่งครับองค์กรเกี่ยวกับมนุษยชนอย่างเช่น Amnesty International เขาก็เข้ามาคัดค้านกับการย้ายคนเหล่านี้ออกไปเพราะว่ามันทำให้เกิดปัญหาชีวิตของเขาครับเพราะว่าแน่นอนเขามาอยู่เนี่ยเขามาเป็นครอบครัวนะครับเขาไม่ได้มาคนเดียวเกิดเป็นชุมชนขึ้นความเป็นชุมชนเหล่านั้นก็มีแรงงานหลากหลายประเภทนะครับผู้ชายคนเป็นสามีอาจจะเป็นพนักงานขับรถผู้หญิงอาจจะเป็นแม่ค้านะครับเรื่องอื่นๆไปแล้วก็ลูกหลานก็เข้ามาทำงานในพื้นที่เมืองมรดกโลกเพื่อตอบสนองนักท่องเที่ยวเช่นกันแล้วถ้าย้ายเขาออกไปชีวิตเขาก็ลำบากและมีปัญหาอื่นๆตามมามากมาย แต่ว่ารัฐบาลกัมพูชาก็พยายามจะแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมนะครับด้วยการวางแผนที่จะย้ายเขาไปอยู่ที่เมืองรุนตาเหล็กนะครับที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วแล้วก็จัดการพื้นที่ให้อย่างเหมาะสมแต่ว่าก็ไม่ได้รับการตอบสนองนักที่ผ่านมานะครับย้ายไปแล้ว ห้าพัน ครัวเรือน แล้วก็เกิดปัญหาตามมามากมายเพราะว่าเดินทางไกลขึ้นแล้วก็พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยแน่นอนว่าพอไปสร้างบ้านใหม่ก็มีทุนตามมาว่าจะเอาเงินที่ไหนมาสร้างบ้านใหม่การย้ายไปจากเดิมที่ทุกคนในครอบครัวเคยทำงานกับการท่องเที่ยวได้ที่ผมเล่าให้ฟังแล้วว่าทำทั้งพ่อแม่แล้วก็ลูกเนี่ยพอไปอยู่ไกลขึ้นการที่จะผูกพันกับบ้านและเดินทางไปทำงานอย่างง่ายๆต้นทุนมันก็สูงตามขึ้นมานะครับ ไม่ใช่แค่ ห้าพัน ครัวเรือนเท่านั้นนะครับที่ย้ายไปแล้วแต่ว่ารัฐบาลของประเทศกัมพูชายังวางแผนจะย้ายอีก ห้าพัน ครัวเรือนรวมทั้งหมดเป็น หนึ่งหมื่น ครัวเรือนนะครับออกจาก angkor wat ไปอยู่ที่รุนตาเหล็กเนี่ยแหละครับ ถามว่าการที่องค์การ UNESCO ประกาศพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งให้เป็นเมืองมรดกโลกแล้วเนี่ยจำเป็นต้องย้ายคนออกไปทั้งหมดทิ้งไว้แต่โบราณสถานหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ครับเพราะว่าเกณฑ์ต่างๆขององค์การ UNESCO เขาได้ให้ความสำคัญกับโบราณสถานความเป็นประวัติศาสตร์กับวิถีชีวิตของชุมชนดั้งเดิมอยู่แล้วครับดังนั้นใครที่เคยอยู่มาอย่างถูกกฎหมายและรูปลักษณ์รูปแบบวิถีชีวิตรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆไม่ได้ส่งผลกระทบต่อลักษณะเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวตนของมรดกโลกนั้นๆก็สามารถอยู่ต่อไปได้แต่ก็ที่ผมบอกล่ะครับพอเป็นพื้นที่มรดกโลกประกาศโดยองค์การ UNESCO ปุ๊บนักท่องเที่ยวตามมาไม่ใช่ตามมาน้อยๆนะครับตามมาขนาดใหญ่ดังนั้นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็คือแรงงานที่จะต้องตอบสนองนักท่องเที่ยวเหล่านั้นจึงเกิดแรงงานตามนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วแรงงานเหล่านี้ครับต้นทุนเขาน้อยอยู่อย่างไม่ถูกกฎหมายและรูปลักษณ์ลักษณะต่างๆของที่อยู่อาศัยของเขารวมถึงองค์ประกอบอื่นๆก็ไม่ได้สอดคล้องกับเอกลักษณ์อัตลักษณ์ตัวตนของความเป็นเมืองมรดกโลกที่เป็นลักษณะเฉพาะของพื้นที่แต่อย่างใด ท่านผู้ฟังลองดูรูปที่ผมขึ้นให้ดูนะครับว่าชุมชนของแรงงานต่างๆที่เข้ามาตอบสนองนักท่องเที่ยวเนี่ยรูปร่างหน้าตาของที่พักเขาเป็นอย่างไรนะครับก็เหมือนชุมชนแออัดของบ้านเรานะครับผนังต่างๆทำด้วยสังกะสีทำด้วยไม้ชั่วคราวต่างๆแล้วก็ไม่ได้มีระบบระบายน้ำจัดการของเสียที่เหมาะสมเรียกว่ารูปร่างหน้าตารวมถึงผลกระทบต่างๆเนี่ยไม่ได้สอดคล้องกับภาพลักษณ์ของความเป็นมรดกโลกของนครวัดแต่อย่างใดเลย แต่ถามว่าแล้วจะทำอย่างไร เพราะนี่คือเรื่องยากครับ การที่ประเทศเหมือนคล้ายๆของเรานะครับ ไม่มีการจัดการทะเบียนบ้านที่อยู่อาศัยอย่างเหมาะสมเนี่ย มันก็แยกยากครับว่าใครเป็นผู้ที่อยู่อาศัยอย่างถูกกฎหมาย แล้วใครเป็นผู้ที่บุกรุกเข้ามารวมถึงยังมีกลไกต่างๆที่คนที่เขาอยากทำผิดกฎหมายทำผิดกฎระเบียบแอบซ่อนต่างๆนะครับ เช่นไปอาศัยอยู่กับคนเดิมไปทำการขยายของเดิมอย่างไม่ถูกกฎหมายในรูปก็ท่านก็จะเห็นนะครับว่าทำการขออนุญาตด้วยรูปร่างหน้าตาแบบหนึ่งรัฐบาลก็อนุมัติไปด้วยรูปร่างหน้าตาที่สอดคล้องกับเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของความเป็นนครวัดแต่พอสร้างจริงครับกลายเป็นสร้างบ้านด้วยการก่ออิฐฉาบปูนกลายเป็นบ้านสมัยใหม่ซึ่งไม่สอดคล้องกับรูปลักษณ์ของพื้นที่แต่อย่างใด แม้ว่ารัฐบาลกัมพูชาจะพยายามโฆษณาครับว่ารุนตาเล็กเนี่ยก็มีโครงสร้างพื้นฐานต่างๆอย่างเหมาะสมทั้งถนนไฟฟ้าประปาการจัดการของเสียขยะน้ำเสียต่างๆรวมถึงระบบคมนาคมขนส่งต่างๆที่ดีแล้วก็สามารถเดินทางกลับมาทำงานที่นครวัดได้อย่างเหมาะสมแต่ว่าแน่นอนว่าในมุมของผู้ที่ต้องย้ายออกไปเนี่ยต้นทุนของชีวิตมันสูงขึ้นมากครับ ก็ยังเป็นประเด็นสำคัญที่คณะกรรมการมรดกโลกหรือว่า World Heritage Committee ได้ยกประเด็นเอาไว้แล้วก็ยังให้ความเห็นไว้อีกว่าการจัดการของประเทศกัมพูชาเป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะ World Heritage Committee ก็ไม่ได้ต้องการให้ประเทศกัมพูชาไปหักหานหรือว่าไปทำร้ายหรือว่าไปจัดการกับคนที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่มรดกโลกด้วยวิธีที่ไม่เหมาะสมครับเพราะก็จะไปขัดกับเกณฑ์ความเป็นอยู่ที่ดีและความเป็นชุมชนที่ดีของการเป็นมรดกโลกเช่นกัน ก็เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าประเทศไทยควรจะติดตามครับดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างว่าเขาจะจัดการอย่างไรหรือเขาจะจัดการไม่ได้ก็ตามทีเถอะครับเพราะว่าประเทศเราก็เจอปัญหานี้เช่นกันกับหลายๆเมืองที่เป็นเมืองประวัติศาสตร์จะได้รับการประกาศเป็นพื้นที่มรดกโลกหรือไม่ก็ตามทีครับและประเด็นนี้จะเป็นประเด็นสำคัญต่อไปในอนาคตสำหรับประเทศที่รองรับนักท่องเที่ยวเยอะๆอย่างเราแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านของเราครับวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ